สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีโบ๊ทพี่แอนนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนครับ เกรดปืนนะ ให้เราเข้าไปที่โกดังแล้วก็เข้าไปที่อาวุธนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอโม้นิดนึง เห็นไหมน้องๆ ปืนพี่ที่แบบข้างหน้าขึ้นว่าถาวรเนี่ย คือพี่ได้มาฟรีหมดเลยนะ ก็ไม่อยากจะโม้หรอก
No.
ก็แค่แบบน้องๆขยันทำกิจกรรมแล้วก็
Okay.
ลองไปสุ่มดูบ้างนะ ก็ โอกาสได้ปืนฟรีมันก็มีเยอะนะครับน้องๆ เดี๋ยวเราไปพูดเรื่องอัปเกรดปืนกันต่อดีกว่า อันนี้ก็โม้ไปเยอะเลย ก็ให้น้องๆแบบเลือกอาวุธที่น้องๆจะอัปเกรดนะครับ
Okay.
แต่ส่วนมากก็ต้องเป็นอาวุธถาวรเท่านั้นนะ ถาวรเราจะสามารถอัปเกรดได้ ให้ อันดับแรกเราต้องทำ EXP ให้มัน เต็ม เลเวล 10 ก่อนนะครับ พอเต็มแล้วให้น้องไปกดที่ถ้วย เดี๋ยวลองสังเกตที่ถ้วยนะ ว่าจะมีข้อกำหนดที่ต้องทำให้สำเร็จนะ บางคนที่แบบถามว่าทำไมมันถึงอัพไม่ได้
Okay.
มันถึงไอ้นี่ไม่ได้ เราต้องทำ ข้อกำหนดนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ โอเคครับ แต่วันนี้ที่พี่จะมาทำให้ดูจะเป็นการปลดล็อก ถ้วยเงินนะ หรือว่าการปลดล็อก EXP ที่ว่า ปืนเราแบบเกินระดับ 10 แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นปืนกลนะ
Okay.
อันนี้พี่อัพมาจนเต็มแล้ว อันนี้เราก็ไปดูกัน พอเราอัพ EXP จนเต็มแล้วเราเข้ามาที่ถ้วยนะครับ
Okay.
ให้ปลดล็อก skill นะครับเลเวล 10 คือน้องๆต้องมาปลดล็อก skill กันนะ พอปลดล็อกเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปที่ถ้วยแล้วก็ไปทำตามข้อกำหนดที่เขาให้ไว้นะครับ
Okay.
พูดง่ายๆก็คือแบบทำ quest นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ก็ จะไปทำให้ดูนะว่าเกิดเราทำตามเสร็จแล้วอ่ะมันจะ ได้จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็แค่เอาปืนไปเล่นประมาณ 5 แมตช์นะ หรือว่าเอาเข้าไปยิงประมาณ 5 ตา เท่านั้นเองนะครับ พี่จะบอกไว้ก่อนนะครับ
Okay.
พี่ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะ แต่ว่าพี่ทำไมพี่แม่งยิงไม่ค่อยโดนเลย ก็ต้องขอโทษนะครับพอดีแบบ พี่แบบอ่อนนะครับน้องๆ ถ้าเกิดแบบน้องๆพร้อมที่จะแบบ แบกพี่ ไต่แรงก็โอเคนะทักมาได้เลย โอเคอันนี้พี่ก็เดี๋ยวเข้าไปดูนะ ว่ามัน สำเร็จหรือเปล่านะครับ
Okay.
อันนี้พี่ก็เล่นจบไปแล้วนะครับ 5 ตา เห็นว่ามันก็จะขึ้นแบบสำเร็จ คราวนี้น้องๆก็จะได้ เป็น ถ้วยเงินแล้วนะ แต่ถามว่าแบบ พี่ผมอยากได้ถ้วยทองเงี้ย คือน่าจะเป็นปืนสีม่วงนะครับ เพราะว่าสีฟ้ามันจะอัพเต็มได้แค่ EXP แค่แบบเลเวล 10 นะ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้สีม่วงก็ต้อง ขยันทำ quest นะครับแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรประมาณเนี้ย
Okay.
หรือว่าถ้าเกิดแบบ ไอ้นี่เลยก็ เติมไปเลยนะครับแต่ของพี่นี่แบบสายฟรีอ่ะ
No.
คือแบบไม่เติมแน่นอนนะครับ แค่เล่นแบบ เอามันเฉยๆ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ช่องพี่ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่ก็เทพได้นะครับน้องๆ อย่าลืม